ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับชาว YouTube นะครับแล้วก็ชาว Facebook หรือว่าชาวรถเล็กทัวริงนะครับผมวัยรุ่นอินโดนะครับ ก็อยู่กับ งานช่างต้าอีกแล้วนะครับผม ร้านช่างต้าเหล็กดัด Modify นะครับก็ จะมารีวิวนะครับ ชุด crash bar นะครับแล้วก็พวกชิวพวก rack ท้าย rack ข้างนะครับผม ของงานช่างต้านะครับ ตัวนี้เป็น Wave 125i นะครับ LED นะครับปี ไม่ใช่ปีล่าสุดนะครับ ปีล่าสุดมันจะมีตัว ที่ใส่แก้วน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่แม่นเหมือนกันว่าปีไหนนะครับผมก็เป็นว่า 125 แล้วกันนะครับผม ก่อนตัวล่าสุดนะครับตัวนี้ ครับ ก็ไล่จาก ชุดบนเลยแล้วกันนะครับ ชุดบนนะครับก็จะเป็นชิวหน้าของADV 150 นะครับผมเป็นชิวหน้าใสแบบสูงนะครับตัวนี้ ราคาก็อยู่ประมาณ400นะครับ อันนี้ลูกค้าให้ทางร้านสั่งนะครับแล้วก็จะมีตัวยึดชิวนะครับ ตัวยึดชิวหน้านะครับก็คือ ทางร้านขึ้นงานให้ใหม่เลยนะครับผม นะครับ ก็ถอดชิวได้นะครับจะมีน็อต4ตัวนะครับ แล้วก็สามารถหาซื้อพวกที่จับโทรศัพท์อะไรมาใส่ไว้ตรงนี้ได้นะครับตรงกลางนะครับผมจะดูสวยเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ชิวหน้าก็คือใสมากนะครับผม นะครับพวกมุมมองตรงนี้ครับ ก็คือองศาโอเคนะครับ แล้วก็จะมีที่ปิดรูนะครับให้นะครับ ที่ปิดรู ก็ ทางร้านเวลาส่งนะครับจะไม่ได้ใส่ไปให้นะครับลูกค้าเอาไปใส่เองนะครับ ก็แนะนำให้หาซื้อกาวนะครับมาแปะนะครับผมเผื่อมันหลุดนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับผม อยู่ในระดับ สายตาพอดีนะครับช่างสูง170นะครับ ก็จะมองในระยะตรงนี้พอดีนะครับ ส่วน crash bar นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะมีอกล่างนะครับ อกล่างเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพักเท้าผมถอดออกไว้นะครับ งานเพิ่งเสร็จนะครับผมยังไม่ได้ใส่มันถอดได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ตายตัวก็ เวลาเราถอดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่ก็ใส่แล้วก็พับได้นะครับผมตัวนี้ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัว LED นะครับ บางทีมันสั่นนะครับ ผมแนะนำให้เอาสาย cable tie นะครับ หรือว่าหนวดกุ้งนะครับ รัดดึงกับตรงตะกร้านี้นะครับ นี่ครับ ก็สำหรับคนที่จะใส่ตะกร้านะครับ คือจุดยึดด้านหน้านะครับ มันไม่มีนะครับ มันอยู่ลึกนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ใส่ก็ สามารถ ยึดตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมยึดให้นะครับ ก็จะแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ แต่ ประมาณนี้มันก็แข็งแรงแล้วนะครับผม งานก็จะเป็นงานประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสีนะครับ สีเป็นสีดำด้านธรรมดานะครับ ไม่ใช่สี powder coat นะครับผม ก็อาจจะมีการถลอก นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในราคาประมาณนี้นะครับ เท่าที่ทำให้ได้นะครับ powder coat รอก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็มานะครับผม ทรงก็ตามแบบของลูกค้า แล้วก็ตามแบบของทางร้านเลยนะครับ ที่ทำไว้นะครับผม จะมีสารตรงนี้ให้นะครับ หรือลูกค้าจะสานเพิ่มด้านล่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่สานก็ได้นะครับผม รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ ดูด้านหลัง นะครับผม ช่องไฟอะไรต่างๆครับ ก็องศาโอเคนะครับ สวยนะครับผม ชุดท้ายนะครับ ชุดท้ายเราไม่ได้แถมน็อตตัวน็อตเดิมไปให้นะครับ สามารถเอาน็อตเดิมนะครับ ใส่แทนได้เลยนะครับผม แหลกท้ายก็ จะเป็นแหลกท้ายตัวนี้นะครับ แบบ3ก้านนะครับ มีหลายลายนะครับ มี4ก้านแยกนะครับ หรือว่าลูกค้าออกแบบมานะครับ สามารถทำให้ได้นะครับ ส่วน พื้นที่วางของตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถวัดกล่องของลูกค้ามาได้เลยนะครับผมว่าจะเอายาวสั้นนะครับ ก็มีหลายราคานะครับ หลายราคาหลายแบบนะครับ ส่วนแหลกข้าง นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบพับได้นะครับ ตัวท็อปของทางร้านเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับ ว่า จะเอาระยะ พื้นที่วางของตรงนี้นะครับจะเอาใหญ่แค่ไหนแล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ใหญ่ใหญ่มากอยู่นะครับ ดูจากถ้อยเสียนะครับ เกือบติดถ้อยเสียแล้วนะครับผม มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เกะกะนะครับสำหรับสายซ้อนนะครับผม พื้นที่วางของก็ใหญ่นะครับ นะครับผมใหญ่นะครับ ประมาณ 30 เซนนะครับ คาดว่านะครับ ผมก็ไม่ได้วัดนะครับ ไม่แม่นเหมือนกัน ลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะครับ ว่าจะเอาใหญ่ เอาเล็กนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็ พับเก็บนะครับ พับเก็บ พับเก็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวล็อก ก็ ผมใช้แบบเป็นล็อกแบบนี้นะครับ ไม่ได้เจาะทะลุนะครับ แบบนี้ก็จะโอเคกว่านะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้งานเราก็ล็อกนะครับ ขันน็อตสองฝั่งนี้ให้แน่นมันก็อยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจ crash bar นะครับ หรือว่า rack ท้ายหรือว่าชิวหน้าอะไรครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจช่างต้าเหล็กดัด Modify Phuphaman ได้เลยนะครับ หรือว่า ติดต่อ Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็ได้นะครับผม รูปทรงก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อยากได้ทรงไหนอยากได้แนวไหนนะครับ จัดให้ได้นะครับผม ก็ ต้องรอคิวนิดนึงนะครับ ช่วงนี้คิวเยอะนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับทำงานไม่ทันนะครับ งานเป็นงาน pre-order นะครับผม งาน pre-order นะครับ ขึ้นใหม่นะครับ ไม่มีงานพร้อมส่งนะครับผม โอเคครับ ก็ร้านนะครับตั้งอยู่ อำเภอ Phuphaman นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านไหนที่จะมาติดตั้งหรือว่ามา จอดเทียบทำหน้าร้านก็สามารถมาได้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ถ้าไปกลับก็ 1 วันนะครับ ก็ส่งของตามให้ทีหลังนะครับ หรือว่าจะรอ ก็ประมาณ 3 วันนะครับผม3 ถึง 2ประมาณ 3 วันนะครับ 2 วัน มันไม่ทันนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม